แล้วการคุกคามของเขาเนี่ยตั้งแต่อายุ16 17ตอนนี้27หนักขึ้นตลอดเวลาหรือทุกวันเวลาไหม
ช่วง4 ปีแรกหนักค่ะ
มาเป็นในประเภทไหน4 ปีแรก
ก็คือเห็นตามเตียงตามตู้ ก็เห็นตามเตียงตามตู้เห็นทุกที่ที่มันมีให้เห็นน่ะหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม คือเขามาแค่ในลักษณะให้เห็นเขาไม่ได้มาบีบคอจ้องจะทำร้ายหรือกระชากเราหรือ
อืม
เขาทำแบบนั้นค่ะแต่เขาไม่สามารถทำได้
เขาทำอะไรบ้างไหม ทำอะไรทำแบบนั้น
ก็จะดึง
เราไม่ได้เห็นอย่างเดียวแล้วนะเขาจะมาทำอะไรกับคุณแล้วเหรอ
ใช่ เขาใช้มือเล็บกรีดหลังหนูกรีดขาบ้างกรีดหลังบ้าง
แล้วมีรอยไหม
นะมี
ว้าว
โอ้ยขนลุกเลยนะ
อันนี้เขาเรียกถ้าฝรั่งเขาจะเรียกอะไรนะ
เหมือนในหนังเรื่องเนี่ย
เป็นรอยแบบ
เออ
พืดขึ้นมาเหมือนที่เราดูหนังอ่ะพืดอย่างนี้เลยนะนั่นแสดงว่า
แผล อ่าฮะ อ่าฮะ
หนูไปให้ข้อมูลหนังฝรั่งทำหรือเปล่า
เอาไม่แน่ค่ะหนูอาจจะเป็นคนเกิดก่อนแล้วก็มา
เออเกิดก่อนแล้วเล่าให้ฝรั่ง
เออฮะเออฮะข้างหลังมีรอย
ค่ะ
ให้แม่เห็นไหมหรือว่าเห็นคนเดียว
ไม่หนูไม่บอกใคร
เห็นคนเดียว
บ้าป่ะ
คือแม่ไม่จำเป็นต้อง
ต้องรู้ทุกอย่างใช่ไหม
รับเรื่องที่ไม่สมควรที่เขาจะต้องหนักใจมากขนาดนั้น
อ๋อ
แล้วปัจจุบันพ่อแม่รู้ไหมเรื่องนี้
รู้ค่ะพ่อหนูเสียตั้งแต่ยังไม่เกิดดังนั้นพ่อไม่รู้
อ๋อแต่แม่รู้ตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไงแม่กลุ้มใจไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ คุ้มสิหนูว่า
มากเลย
เขาต้องมากกงกับแหน่หนูมากกว่าที่กุ้มใจเพราะเขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่แม่
อืมโกงกับแม่นะมา
เออ
อือฮึ
ดูในสิ่งนี้แล้วเขาเนี่ยมาขูดหลังอะไรอย่างเงี้ย มันมีมากกว่านั้นอีกไหม
มีดึงวิญญาณออกไปจากเท้าเรารู้สึกว่าเราโหวงคือเหมือนจิตหายไปอะหล่นแบบเหมือนดึงโดนดึงไปจากทางเท้าอะค่ะ
ดึงออกจากเท้าเหมือนคุณหลับอยู่เงี้ยเหรอ
ดึงวิญญาณเนี่ยนะ
ไม่หนูยืนหนูนั่งอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วก็เหมือนเขาดึงออกจากเท้า
หรือ
ไม่
เข้ามาในรูปแบบของเป็นรูปร่างหรือเป็นเงาดำๆ
เออ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นตัวแต่รู้ได้ไงว่าดึงหลับหรือเปล่า
ตอนนั้นไม่เห็นแล้วไม่เห็นไม่เห็นไม่หลับ
ไม่ได้หลับ
อืม
ดึงวิญญาณกับกระชากขานี่คนละอย่างนะ
อืม
คือคนเรามันมีความรู้สึกอะรู้สึกได้ถ้าเรามีเรา คือหนูว่าถ้าคนเรามีสติอะเขาก็จะรู้สึกได้
อืม ครับ
ก็รู้สึกเองเพราะว่าหนูว่าทุกคนมีสติถ้าเกิดไม่มีสติเขาก็คงเข้าเราได้ใช่ไหมแต่ว่าเรามีสติเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้
อ๋อ
อ่าฮะ
มากไปกว่านี้นะคะ
อ่าฮะดึงกี่รอบกี่ครั้ง
3-4 ครั้ง
3-4 ครั้งแล้วรู้สึกถึงจิตเรากำลังจะกระเด็นออกไปเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ถามนะ น้องอยากมาออกรายการพี่แล้วแต่งเรื่องขึ้นมาไหม
หนูคงไม่อยากบ้าหรอกมั้ง
เพื่อมาเล่าให้ทุกคนอ่ะ
หนูคงไม่อยากบ้าหนูไม่อยากจะเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วเลิกหนูคือหนูอยากจะกลับไปใช้ชีวิตปกติหนูต้องการไปเรียนพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยก็อายุเยอะแล้วเราก็ต้องการกลับไปเป็น
อือฮึ
คือชีวิตมีชีวิตเดียวอะถ้าพยายามทำอะไรให้มัน
คืออยากจะ
ดี
เปิดชีวิตใหม่ที่
ใช่
อืม
จะทำและเลี้ยงอากงกับแม่
ใช่เลี้ยงหนูมานานแล้ว
แต่ตอนนี้ทำไม่ได้
ใช่
แต่ที่มาออกรายการนี้ไม่ได้มาเพื่ออยากจะให้ตัวเอง ให้คนรู้จักหรือว่าไงไม่ใช่ใช่ไหมไม่ได้แต่งเรื่องเนี้ย
ไม่ต้อง
สิ่งที่หนูมาเนี่ยออกรายการเนี่ย มาเพราะติดต่อมาเองพวกพี่ไม่ได้อันนี้ใช่ไหม
ไม่
แต่หนูกำลังเจอปัญหาพวกนี้อยู่
ใช่หนูคือหนูทุกข์ใจถ้าหนูไม่ทุกข์ใจหนูคงไม่มา
อืม
คุณผู้ชมที่ผมย้ำหรือว่าถามตรงนี้เพราะว่าผมก็อยากให้รับรู้ว่าทุกคนนะมันมีทุกข์แล้วก็มีสุข
ครับ
แล้วก็มันมีทั้งเรื่องที่จริงเท็จหรือบางคนเนี่ยอยากจะออกรายการออกโทรทัศน์หรือว่าไงก็อาจสามารถทำอะไรก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนอ่ะมาดูและชื่นชอบแต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องคนนี้เทปเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาเจอตั้งแต่อายุ17จนถึงปัจจุบัน
อือฮึ ครับ
แล้วก็ตามมาหลอกหลอนเขารวมถึงในสิ่งที่เรียกว่าจะทำยังไงหาใครมาแก้ให้เขา
อือฮึ
เราถึงต้องหาข้อมูลรวมกันเยอะแยะมากมาย
ครับ
และผีเนี่ยเข้ามาโจมตีตัวน้องส้มโอตลอดเลยใช่ไหม
อือฮึ
เราเข้ามาเรื่องนี้ละ
คือมีเยอะกว่านี้เยอะอะแต่ว่า10 ปีมาแล้วอะหนูก็ลืมไปบ้างอะไรเงี้ย
ลืมไปบ้าง
เอา10 ปีที่ย้อนกลับมาเนี่ยไอ้10 ปีเนี่ย
อา
ไอ้ระหว่างช่วงนี้ละกันที่จำได้เนี่ย2 ปีหรือปีดี
ครับ
แต่ช่วงนี้อะไม่
นะ ตรงเนี้ยมีไหม
สี่ปีให้หลังไม่ค่อยมีค่ะคือน้อยลงไปมาก
อ้าว
เพราะ
แล้วจะไปเป็นผลกระทบยังไงกับการไปทำงาน
คือเราได้ยินเสียง
ทำไมถึงทำงานไม่ได้
ตลอดเวลาแล้วเราก็ มีคนมากดหัวเราตลอดเวลาเราทำงานไม่ได้เหมือนเราปวดหัวตลอดเวลาค่ะเราไม่สามารถทำอะไรได้พี่รู้สึกเหมือนมีคนมากดหัวตลอดเวลาไหมทำให้เราปวดหัว
อา ครับ
คือมันจะตื้อแล้วเราหลังจากนั้นเราจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วเราจะพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องไปเอง
ครับ อะฮะ ครับงั้นแปลว่าคุณ
พูดเองเหรอ
ค่ะไม่ได้พูดเองแต่พูดเหมือนกับเราพูดจะพูดไม่รู้เรื่อง
อะฮะ พูดคนเดียวหมายถึงพี่ใหญ่หมายความอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ได้พูด ไม่ได้พูดคนเดียวหมายถึงพูดไม่ออกเสียงมันจะสั่นแล้วเราจะคุยไม่ได้เราจะพูดไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ สั่นเกลือแล้วกลัว
ไม่ได้กลัวเสียงมันจะสั่นไปเองอะค่ะ
อ้าว
คือเหมือนกับมีอะไรมากดสมองพี่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยพี่คุยรู้เรื่องไหมพี่ก็จะคุยไม่ได้ถูกไหมคะแต่ว่าเราต้องมีสติไว้ก็คือ
อัน อา
อันนี้ถ้าในทางวิทยาศาสตร์นี่เราก็เหมือนคนที่ไกลๆแล้วนะ
ครับ
อ่าไกลๆเออจะ
สติไม่สมประกอบแล้วนะ
ครับ
คือคิดเองเออเองแล้วก็ได้ยินเสียงในหูเอง
อืม
เราไม่ได้ยินเสียงในหูเองมันจะมาเรื่อยมันจะมาบ่อยๆ
ได้ยินเสียงด่าเหรอ มาไง
มานานๆทีจะมาที่ข้างๆหู
มาด่าเราเหรอ
อือฮึ
ใช่
ด่าเรา
ด่าไงหนังผ้า
ไม่ถามเป็นคำหยาบไม่โนค่ะเป็นคำหยาบไปเลย
ตายเสีย เหี้ย
สัตว์
อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างงี้ป่ะ
น่ากลัวผีเลยตอนเนี้ย <laughs> ได้ <laughs> อีดอกอะไรอย่างเงี้ย
อี อีดอก
อีดอกนี่เบามากนะแต่คำว่าไอ้เหี้ยกับสัตว์เนี่ย
เออ
ไม่
แรงกว่าอีกหนู
ผมแค่อยากรู้เขาด่าแค่เนี้ยเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเขาอิจฉาก่อนการที่เราคุยกับคนอื่นหรือว่าไง
ไม่เขาคุยกันเอง เขาคุยกันเองค่ะแต่พอหลังหนูได้ยินเสียงเพราะถ้าหนูได้รู้สึกตัวไว้หนูได้ยินเสียงไกลๆอ่ะเขาจะเริ่มด่าอีดอกแล้วเขาจะไม่ให้เราได้ยินว่าเขาคุยอะไรกัน
เราห้อยพระอะไรมะเพราะดูน้องไม่ใส่อะไรเลยอะ
หนูไม่ห้อยพระค่ะใส่สายสิญจน์บ้าง
ใส่สายสิญจน์เนาะแล้วเวลาถ้าเราใส่ของขลังหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเรามีอาการอะไรมะ
ไม่ค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ยกเว้นถ้ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเยอะๆอะไรเงี้ยถึงจะเป็น
อืม
อืม
จะเป็น
ถึงจะค่อนข้างปวดหัวแล้วต้องออกจากบ้านนั้นแล้วอยู่ไม่ได้ คือมันจะปวดหัว
คือยังไงพี่ใหญ่ผมงงว่าแล้วทำไมพอเราไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่จริงๆแล้วเราถึงเป็นล่ะฮะ
อืม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เขาตอบไม่ได้
ก็
เอางี้
คือหนูไม่ทราบอะไรในเรื่องพวกนี้เลยดังนั้นหนูถึงหาอะไรในตัวเองไม่ได้คือไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนทำอะไรยังไงอยู่
พี่พอทราบนะตรงนี้
ครับ
เล่าความรู้สึกที่เป็นทุกข์ที่สุดในช่วงเวลาทั้งหมดเนี่ยขมวดให้พี่ฟัง แบบไม่ยาวมาให้พี่ฟังหน่อยและสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือคืออะไร
อืม
คือหนูไปเรียนหนังสือไม่ได้
ครับ
คือเวลาจะ present งานหรืออะไรทำอะไรแล้วมันจะปวดหัวมันจะทำอะไรไม่ได
อืม ค้รับ
แล้วก็เวลาเราเดินไปไหนอะส่วนมากจะมีคนมองเราแบบแปลกๆถ้าไปที่เดียวอาจจะไม่มีปัญหาคือถ้าเราคิดไปเองนะถ้าไปคนเดียวหรือว่าที่เขาจะไม่มีคนมองอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยจะไม่มีคนมองเหมือนคนแบบ
อืม
รังเกียจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
คือเราอะมีเรารู้อยู่แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องไปพูดกับใครถูกไหมคะเราก็รู้ของเราเราก็ใช้ชีวิตของเราไปก็เดิน
อืม
อืมฮึ
แล้วมาวันเนี้ย แป๊บนะ <coughs> แฟนที่ทำของใส่ นั่นแสดงว่าในอันเนี้ยน้องส้มโอต้องเล่าในสิ่งที่โดนกระทำทั้งหมดอย่างที่ถามไปอะว่าคืออะไร ได้ไหม ทั้งหมดเลยพี่อาจจะไม่ได้ถามต่อแล้วพี่ต้องการเนื้อก้อนนี้ จนสุดท้ายน้องถึงมานั่งอยู่ที่นี่ให้เราช่วย เอาล่ะเดี๋ยวก็จะให้น้องส้มโอเนี่ยสรุปรวมๆมาให้พี่ฟังก่อน นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอย่างไรเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ตั้งแต่ต้นรายการมาเนี่ย
ครับ
คือสิ่งที่พี่ไม่ทราบเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับพร้อมๆกับคุณผู้ชม
ครับ
แต่ตอนนี้เรารู้บางสิ่งแล้วแต่สิ่ง นับจากนี้ที่อยากจะให้เราช่วย
อืม
อยากจะให้ X-Men ที่เราเนี่ยเตรียมมาเนี่ยช่วยคืออะไร อัดอั้นตันใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในประเภทไหนสิ่งที่มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น เล่าออกมาให้หมดเลยและเราถึงจะบอกได้ว่าจะช่วยแบบใด เล่าเลยครับ
ตั้งแต่ที่เราคบกับแฟนใช่ไหมคะเราก็เหมือนเด็กอะค่ะเด็กปกติที่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออค่ะก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับมีเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นมานะคะก็ เหมือนกับเขา อาจจะอยากลองหรือว่า อยากลองอยากรู้ว่าที่เขาไปได้มาเนี่ยมันทำแล้วมันเห็นผลไหมมันจริงไหม
สิ่งที่ได้มาคืออะไร
อาจจะเป็น อะไรนะคะเขาเรียกอะไร น้ำมันพายหรือไอ ที่ป้ายอะค่ะ
อืม
อืม
เห็นผลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยลองกับหนู แต่เขาก็ไม่ทราบผลที่มันจะเกิดขึ้นนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นมันจะมีเรื่องเยอะมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคงไม่ได้นึกถึงหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขมวดเป็นข้อๆพอหลังจากป้ายสิ่งแรกที่เราเห็นหนึ่งคือ
เราเห็นเหมือนผู้หญิงผู้ชาย เรียกอยู่หน้าห้องค่ะ เรียกอยู่หน้าห้องเพื่อจะเรียกเหมือนทะเลาะกันแล้วก็เรียกชื่อเราให้เราตอบรับ หลังจากนั้นเราก็ตอบรับไปอะไรเงี้ยค่ะเหมือนตอบรับ
พอตอบรับผีก็เข้ามาอยู่ในห้องเราเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สอง
หลังจากนั้นก็มีผีอยู่ในห้องคือเยอะมากคือเป็น10-20ตัวอยู่ตามผนังบ้างอยู่ตามพื้นบ้างอยู่แต่ตอนนั้นหนูก็ยังไม่รู้ว่าคือผี
อืม ครับ อ่ะ อ่าอ้าวสรุปรู้ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้หนูไม่รู้ค่ะ
สาม
หลังจากนั้นหนูก็ไม่ได้ทานไม่ทานข้าวก็คือไม่สบายไม่ทานข้าวไม่อะไรไม่
นอนสมอยู่ในห้อง
ใช่ก็คือหลังจากนั้นแฟนก็พาหนูไปส่งที่ บ้านแม่แม่หนูก็พาหนูไปส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเราเป็นอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราทำไมถึงไม่หลับไม่นอนอะไรเงี้ยแต่เราอะตอนนั้นไม่รู้เรื่องละเพราะว่าเรารู้สึกตัวตลอดแต่เราแบบ
อืม อืม
เราไม่ไหวแล้วอะคือเราไม่ได้นอนมาเป็นเดือนอะเราไม่ได้กินข้าวมาเป็นเดือนอะเราก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่กินอะไรเลยเหรอ
ไม่กินอะไรเลย
แล้วก็นอนสมไปเรื่อยๆเหมือนจะตาย แล้วหน้าตาเราเปลี่ยนแปลงไปไหม
มันจะเปลี่ยนไปได้
มัน คือแบบซ
ผอมลงูไหม
ผอมขอบตาดำจาก
อะไรอย่างงี้ อ่า
เปล่งปลั่งสวยเป็น นางนพมาศนครศรีธรรมราชอะไรเงี้ยป่ะ
มันไม่สวยอยู่แล้วตั้งแต่ต้นมันก็เลย
อ๋อ
ไม่คือเราผอมลงไหมเรามีลักษณะผอมอิดโรย
ผอมอิดโรยปากซีดเหมือนคนอะไรเงี้ยมีคนทักไหมเพื่อนเราแกทำไมหน้าแกอะ
มีไหม
เพื่อนไม่ได้ทักสิคะเพื่อนจะทักได้ยังไงหนูจะตายอยู่แล้วมันคงไม่มีใครมานั่งทักหนูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็คือใครมาส่งแล้วว่ามึงตายแน่นอนอะคืนเนี้ย
คือป่วยเลยว่างั้นเถอะ
คือเพื่
ป่วยแน่นอนคือตาย
อ่า
อนพูดเลย
แน่นอน เพื่อนพูดเลยตอนนี้เพื่อนพูด
มึงตายแน่นอนเลย
มึงตายแน่
อ่าฮะ
แล้วทำไมเขาถึงพูดว่ามึงตายแน่
เขาไม่ได้พูดตอนนั้นแล้วค่ะเขามาพูดตอนนี้แหละ
อ๋อเขามาพูดตอนหลังแต่ตอนนั้นเขารู้สึกว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ
เ
อ่าฮะ
อ่ะสี่
คิดคือเขาพยายามจะเตือนแล้วแหละแต่ว่าเขาคือเราก็ไม่รู้อะนะว่าทำไมเราถึงไม่เลิกก็เหมือน เราก็อยากรู้ด้วยตัวเองว่า
อืม
คนนี้เป็นยังไงมากกว่าอะไรเงี้ย
กับแฟนเรา
อืม
ค่ะ
อืม
คือ ตอนเขาป้ายเรากับไม่ป้ายเราอะความรักเราเท่าเดิมไหม
เท่าเดิมค่ะก็เหมือนเดิมปกติไม่ได้รู้สึกรักขึ้น
อืม ครับ
ถ้าไม่
เขาขออะไรเรายอมหมดไหม
ไม่ค่ะ ก็ไม่รู้สึกอะไร
เห็นเขาเป็นเทพบุตรเดินมาต๊อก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 หล่อที่สุดทำอะไรก็ไม่ผิดอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ค่ะก็ปกติ
เป็นไหม ทะเลาะกันไหม
อ่า
ก็ไม่ทะเลาะ
ไม่ทะเลาะ
เขาเห็นเพื่อนที่บอกเป็นผีอยู่ในห้องก็คิดว่าเพื่อนเขามาอยู่ในห้องก็ไม่พูดอะไร
หนูเป็นคนไม่โกรธอยู่แล้วหนูเป็นคนไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ตั้งแต่เล็กเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
เลยไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะไม่รู้สึกอะไรเลย
อ่ะแล้วสี่
ห้า
ห้าเราเลิกใช่ไหมหลังจากไปโรงพยาบาล
คบกันกี่ปี
ค่ะถูกต้อง
คบกันกี่ปี
คบประมาณ3 ปี2 ปีครึ่งค่ะ
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
โดนตั้งแต่โดนป้ายที่หน้าผากมาเนี่ยตั้งแต่ปีไหน ปีแรกๆเลย
โหตั้งแต่2 ปีอะค่ะ
ตั้งแต่ปีแรก
คบกันได้ปี 7 เดือนปี 8 เดือน
คบกันได้ปี8 เดือนก็โดนหลังจากนั้นอีกครึ่งปีอีกปีครึ่งก็เลิกกัน เลิกกันเพราะอะไร
ก็มันเหตุการณ์เรื่องนี้ค่ะหนูรู้สึกว่าหนูอยู่กับเขาน่าจะไม่ดีน่าจะไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูกำลังจะตายแล้วหนูไปหาแม่หนูอยู่กับแม่มันก็ดีกว่า
ได้ อ่า ตอนนั้นเรารู้ยังเราโดนเล่นของ
ไม่รู้ค่ะหนูไม่เคยทราบเรื่องพวกนี้เลย
แล้วเลิกกันเพราะอะไร
ก็เนี่ยค่ะหนูไม่สบายหนูเข้าโรงพยาบาลหนูต้อง
ไม่ใช่สิ
จริงหนูเข้าโรงพยาบาลก็คือพอหลังจากเข้าโรงพยาบาลก็
เลิกกันเพราะเราป่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
กูป่วยกูเลิกกับมึงทำไมไม่ต้องการกำลังใจเหรอ
หนูต้องการกำลังใจจากแม่มากกว่า
ตอนนั้นเหรอ
ใช่
ไม่ก็คือเราตอนนั้นเรารู้สึกแล้วว่าเราโดนของคือเราเห็นผีถูกไหม มีไปคุยกันด้วยนี่
ใช่
เออเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สิว่าเราโดนขอีง
หนูไม่คิดว่ามันเป็นผ ไม่ หนูคิดว่าเขาอะคือคนปกติเขาบอกว่าเขาอะคือหนูเป็นคนที่เชื่อ คือใครพูดอะไรก็โอเคเขาคงพูด
อืม
ปกติมั้งคะ
คือเขาเห็นเป็นคนเลยอ่ะ
ก็เห็นเป็นเนี่ย
แล้วเขาเป็นคนอย่างนี้เลย
อ่า
ค่ะเห็นอย่างเงี้ยคือพี่นั่งก็นั่ง
ก็เขาบอกว่าเป็นเพื่อนของแฟนเธอจะมาอาศัยอยู่ที่ห้องเหรอ
อืมค่ะ
ได้
อ่าฮะ
ก็ได้ค่ะ
แล้วจุดอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งนั้นอ่ะ
เลิกไป
ทำให้เราแบบ รู้ว่ามันคือการโดนของมากกว่าที่เราป่วยทางจิตไปเอง
อยู่ตั้งแต่หนูว่าหนูรู้หลังจากนั้นมาตั้ง3 ปีค่ะ
หลังจาก
หนูไม่ รู้ด้วยว่ามันโดนของมันคืออะไร
หลังจากป่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ป่วยแล้วเลิกกับเขาไป
อ่าอ่า
เรารู้สึกว่าของมันน่าจะไม่มีอยู่จริงไม่น่าเกิดขึ้น
และอะไรที่มันเป็นตัวบอกเราอะที่บอกว่าตายแล้ว3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ฉันนอนซมเหมือนคนบ้าพูดตัวเองเห็นผีจากร่างปกติเห็นเป็นอย่างนี้เนี่ย จนมาบอก ฉันโดนของ
หนูรู้ความหนูเพิ่งมารู้หนูคิดว่าผีอะมาด้วยคำว่าเขาก็ตามเรามาอะไรเงี้ย
เหมือนเจ้ากรรมนายเวร
เอออะไรอย่างนี้
มาเงี้ย
มันเราก็มีตังหงิดใจอยู่บ้างแล้วแหละว่ามันคือน่าจะมีน่าจะใช่แหละอะไรเงี้ยเขาน่าจะเล่นของใส่เราแหละแต่เราไม่รู้ว่าของอะไรหรือว่าอะไรยังไง
แล้วมันมีอะไรล่ะที่ทำให้บอกคือถ้าสมมุติว่าเอาพูดง่ายถ้าหมอดูเนี่ยบอกเราแล้วเราเชื่อเลยก็ไม่ใช่มันต้องมีจุดสังเกตกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแฟนเราแล้วเอามาผนวกกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนคิดว่ามันน่าจะใช่การเล่นของมันมีอะไรล่ะ เช่น เขาทำพิธีหรือเขามีของบางสิ่งอยู่ไว้ในตู้ บนตู้เสื้อผ้าหรือว่าตอนที่เราจะหลับเขามีทำพิธีอะไรกับเราหรือว่าเขาพูดแปลกๆหรือเขามีจานข้าวกินก็มีข้าววางแยกอะไรอย่างนี้
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่มีเหมือนคนเหมือนหนูรู้สึกว่าเหมือนที่หนูบอกไปว่าเขาน่าจะไปได้จากอาจารย์หรือว่าที่เขาไปสักอะไรมาคือเหมือนคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเอาลองเอามาเฉยๆอะค่ะ
เหมือนวัยรุ่น
เออเหมือนอยาก
พี่เจ
ครับ
ลองอยากรู้อยากลองแล้วไม่รู้ว่าผลที่จะเกิดขึ้นต่อไปอะมันจะเป็นยังไง
เหมือนคำที่เราทำคำผีบอกจำได้ไหมที่น้องผู้หญิงอ่ะ
ที่เด็กวัยรุ่นคนนั้นอ่าฮะ
ที่บอกว่าตอนแรกเราคิดว่าไปบ้านธรรมดาเขาบอกว่าผีเข้าบ้านเขาอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วอยู่กันไม่ได้ทั้งครอบครัวแล้วพอสุดท้ายอ่ะทำไมผีหน้าตาเหมือนกัน
อ่า
อีกตัวหนึ่งดีอีกตัวหนึ่งไม่ดี
ครับ
แล้วหน้าตาเละแต่หน้าตาเหมือนน้องผู้หญิงคนนี้
หน้าตาคนเดียวกันอ่าฮะ
แล้วพอถามไปอ่ะก็คือ
น้องเขาเล่นใช่
ความรักเนี่ย ที่ไปเอาน้ำมันพายมาป้ายผู้ชายแต่สุดท้ายผู้ชายก็ต้องไปอยู่ดีแต่ผีไม่ไป
ครับ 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 อือหือ
อันนี้น่าจะเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
แล้ว มาเรื่องของเราต่อ
เดี๋ยวนะทางคัดแป๊บคัดแป๊บ